สงกรานต์นี้เขาต้องรอดได้สาวสิมาหนายือจังไดคะนี่ กันแดดเมลิน Sunblock Foundation ตัวนี้มี SPF ห้าสิบ พี เอ บวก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 สี่บวกไปเลยค่ะทุกคน
กันแดด Sunblock Foundation มีสำหรับผิวขาวและผิวสองสี
ส่วนวันนี้ขาดไม่ได้เลยก็คือแป้งพัฟเมลิน ยู วี Power Cake ตัวนี้ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้มี สาม เบอร์ สาม สีให้เลือกแบบนี้เลยเบอร์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง แล้วก็ ศูนย์สาม กันแดดรองพื้นตัวนี้นะคะคือใส่สองสีผสมกันลงบนหน้าแล้วเรียบร้อยนี่เห็นบ่นี่และกะวันนี้จะใช้แป้งเมลินเบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะที่เขายังไม่ทันได้ทาแต่ว่าอีกครั้งนึงเขาทาแล้ว เดี๋ยวเรามาดูว่าอุ้ยความเนียนปกปิดทุกคนขนาด ศูนย์หนึ่งนะนี่เพราะว่าน้องหญิงเป็นคนผิวขาวนะคะแต่ต้องใช้ ศูนย์หนึ่ง เพราะว่าหนามันจะได้แบบอืมผ่องๆอ่ะเรียบร้อยเป็นไงเนียนไหมเนียนกริบเนียนกริบมาการสาดน้ำเราป้าว้าเป็นไงไม่หลุดเดี๋ยวสิหาว่ามันบทชัดเจนนะคะเดี๋ยวให้ชัดเจนสมมติว่าผู้ชายสาดมาเลยแม่สาดมาเลย <laughs> เป็นยังไงสาว เอาเอามาเลยแม่เอาอีกแม่พอแล้วเป็นยังไงเป็นยังไงบ่ไม่รู้นะคะไปตามค่ะลงทุนขนาดนี้ไม่ซื้อก็ไม่รู้จะไปไงแล้วมาเลย